เอกในตาสลีนะครับ กราบภาวะรับใช้กับทุกท่าน ด้านหน้าเวทีนะครับสำหรับคืนนี้ รับบทแต่งตัวเป็นชาย กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที เจ้าของวันเกิดเมื่อวันที่ 28 กันยาที่ผ่านมานี่เองครับพี่น้อง กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที รับบทเป็นราชบุตรอัญเชิญ เหตุการณ์ในท้องเรื่องเหนือชีวิตจะเป็นไปอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพครับ คุณ พิชัยนะครับ ศักดิ์เฉลิมกิจนะครับ
เหมือนเวรกรรม ตามมาฉุด องค์ราชบุตร อาเลชาง บางครั้ง ไอ้อายขันค้าง บางครั้ง คืนคืนคมคม มีคนรู้จัก ทักทาย ว่าเราเป็นชาย ทั้งแท่ง ทั้งด้านเรียว ได้แรง บางครั้งก็แข็ง ก็ล้ม บางครั้ง ก็หัวใจเต้น เมื่อยามได้เห็น ผู้ชาย ที่รู้สึก นึกลาย อยากมีเชื้อสาย ผสม ต้องห้ามใจ ไม่ให้ ตลาด มันคอยจะเกิด อะไม
ถึงจะแต่งตัวเป็นชาย
อัดไปหมดเลย
แต่ความจริงแท้นั่นคือหญิง ติดตามชมผลงานการแสดงของน้องปอยในเวทีต่อไปครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัลที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน
เวลาสักครู่นะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ อยากจะได้เก้าอี้นะครับเก้าอี้ยังมีเหลืออยู่ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ ตรงทางเข้าได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ได้ไหมคะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลทุกท่านนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับอย่าหาว่าล่าช้า
ได้ไหมคะ ขอเวลาสักครู่นะคะขอบคุณนะคะจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขออาจารย์ที่มากับนางเอก
ไม่เป็นอะไรคะ
ตาสระอิหลานสาวพระเอกสอนราม นางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ
คุณตุ๊กค่ะขอบคุณมากค่ะ ชีวิตของอัญเชิญเกิดมา อัญเชิญน่ะเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่ว่าต้องแต่งตัวเป็นชายเพราะว่าเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อสัญชัยที่อยากจะปิดบังความจริงเพราะเกรงว่าพิชิตองค์ราชบุตรฝ่ายซ้ายจะคิดก่อการกบฏแต่ก็ว่าไปแล้วอะนะคนเราในเมื่อมาเกิดมาเป็นผู้หญิงเวลาเห็นนางสนมมาแต่งตัวสวยๆทาปากทาเล็บไอเราก็อยากจะแต่งบ้างแต่จะทำยังไงได้นะเสด็จพ่อบอกให้แต่งตัวเป็นชายอึดอัดไปหมดแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อิจฉาเขาเหลือเกินอยากจะแต่งเหมือนเขาก็แต่งไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เฮ้ย เบื่อก็เบื่อ
พบกับน้องประกายเพชรอุมากรรับบทเป็นนางข้าหลวงลูกชิ้น
อยู่แต่ในตำหนักก็น่าเบื่อจะตายอยู่แล้ว
ลูกชิ้นค่ะแม่ ชื่อของฉันเองชื่อเพราะแหมน่ามีน้ำจิ้มจิ้มลูกชิ้นกินนะ <laughs> นี่ฉันเนี่ยนะเป็นนางสนมขององค์ราชบุตรอัญเชิญอุ้ยพูดถึงองค์ราชบุตรอัญเชิญนะแม่นะโอ้โห ดื้อมากเลย ไม่ค่อยจะซ้อมฝีไม้ลายมือคอยจะหลุดอุทานนู่นอุทานนี่เพราะเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ต้องมาแต่งตัวผู้ชาย แต่วันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ซ้อมเพลงดาบเพลงทวนท่านหน่อย เดี๋ยวจะลองแกล้งทำให้ตกใจดู ดูซิจะอุทานมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกัน
เบื่อก็เบื่อ อยากออกไปข้างนอกแล้วก็ต้องขอเป็นลูกชิ้นตลอดเลยเสด็จพ่อนะเสด็จพ่อห้ามนู่นห้ามนี่อยู่ได้น่าเบื่อจริงๆเลยเนี่ยไม่มีอะไรทำแล้วร้อนก็ร้อนเว้ยเบื่อจริง
จุ นะแม่ คน อะไรก็ไม่รู้ เอาราชบุตรอัญเชิญ
เฮ้ย
นี่
โอ้โหโกรธเลยปะเนี่ย
พี่ลูกชิ้น
แหม
เป็นอะไรของพี่เนี่ยฮะเอะอะโวยวายไปได้
แหมก็องค์ราชบุตรน่ะดูสิเนี่ยแค่แกล้งทำตกใจนิดหน่อยนะวิ่งไว้ไปได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมารู้มาเห็นเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะเรื่องใหญ่นะเพคะ
ก็อัญเชิญตกใจนี่พี่เล่นมาไม่สู้ไม่เสียงแล้วนี่พี่มาทำไมอะฮะ
ตามเคยเพคะตามเคย
ตามเคยอะไร
เอ้านี่ไงซ้อมเพลงดาบไงเพคะ
ซ้อมอีกแล้วเหรอ
ซ้อม
โถพี่ลูกชิ้นเมื่อวานนะก็เพิ่งจะซ้อมไปวันนี้นะอัญเชิญขอไม่ซ้อมวันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพคะพระองค์ท่านน่ะต้องซ้อมฝีไม้ลายมือเข้าไว้นะเพคะเพื่อป้องกันตัวเอง
เอ้า วันเดียวก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ่ะก็ได้ถ้าอย่างนั้นซ้อมแค่แป๊บเดียวพอนะ
โอ้เอาเลยสักเพลงหนึ่งเพคะ แม่ครู หม่อมฉันนี่ จะสอนให้ทุกท่าทุกทางเลย
เบื่อจะแย่อยู่แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกไปข้างนอกก็ไม่รู้
โอ้ย เอาเลยเพคะ
เป็นประจำทุกวันต้องซ้อมฝีมือเพลงดาบกับลูกชิ้น
ทำให้มันดีๆปัดโถ
เฮ้ยโอ้โห
พี่ลูกชิ้นเข้ามา ทำดีๆ
อ๋อเฮ้อัญเชิญช่วยพ่อด้วยลูกอัญเชิญช่วยพ่อด้วย
เสด็จพ่อ
ได้ยินเสียงร้องของผู้เป็นพ่อจึงรีบวิ่งไปดูทันที